ก็ดีใจอยู่ <laughs> ที่ได้ซื้อรถราคาถูกๆนี่ <laughs> ตั้งห้าบาทครับ
ทำเอกสารก่อนรับมอบ
พ่อซื้อรถฟอร์ดเฟียสต้าสีดำปี สองพันสิบสาม พ่อจ่ายรับรถห้าบาทนะคะมื้อนี้
ห้าบาทได้อีแม่ได้ได้อีแม่
แม่ไปไสว่าอยู่
เอาบ่เงินห้าบาทมาแลกเอาเด้อค่ะ
อืม
ลงชื่อผู้ซื้อ จ่ายรับรถอยู่ห้าบาท แถมประกันปสองของ เอ็ม แอล จี
หนึ่งปี
ใช่ค่ะ ค่างวดอยู่ หกพัน สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสองงวด
ตรวจเช็ครถก่อนรับมอบ มาคุยกับลูกค้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นจังไดพ่อซื้อรถมื้อนี้
ก็ดีใจอยู่ <laughs> ที่ได้ซื้อรถราคาถูกๆนี่
พ่อจ่ายเงินรับรถจักบาทคะ
<laughs> ตั้งห้าบาทครับ
<laughs> ตั้งห้าบาทนะคะ
อา
รู้สึกจังไดมื้อนี้พนักงานมาบริการฮอดที่เซ็นสัญญาฮอดที่เลย
ก็ รู้สึกว่าดีใจแรงครับ ไอ้มาไวทันเหตุการณ์ทันไอ้มือทันมือออกนี่ครับ รู้สึกว่าใช้ได้อยู่
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
หกสิบ
คุณพ่อทำอาชีพอะไรคะ
ทำนา
ทำเอกสารยากไหมคะ
ก็บ่บ่ยากปานใดล่ะ มีไอ้เอกสารสิทธิ์อิหยังครบนั่นก็มันก็บ่ยาก
นานไหมคะ กว่าจะอนุมัติ
ก็บ่โดนดอกอาทิตย์หนึ่งก็แล้ว
รู้จักเราได้อย่างไรคะ
ในเฟซในหยังนี่ล่ะ
ชอบรถไหมคะ
ก็ถูกใจอยู่
วันนี้ออกรถกี่บาทนะคะ
ออกรถห้าบาท <laughs> ครับ
ห้าบาทอีหลีเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ๊ะ ลืมอะไรไปนะ
นี่เด้เงิน
โอ้ยลืมเอาเงิน
มันสิลืมอีกแล้ว
บ่ได้เด้อนี่
ยังไม่พอ เรามีของแถมอีก
แถม
อืม
อันนี้ก็แถม อันนี้ก็แถมมันๆเด้อค่ะ
อืม
เสื้อนี้ก็แถมนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ได้เมื่อห้าบาท
อืม
แถมหลากหลายได้กลับห้าบาท
ได้เมื่อแค่ ได้เมื่อแค่ห้าบาทเด้อค่ะเด้อ
ว่าแต่สิแถมทั้งคันทั้งหยัง
คันคันขออนุญาตเอาเมื่อค่ะ
พอได้ใช้ต่อครับ
ครับ
NUMUBON ออกรถห้าบาท
นั่นอะไรอยู่ในพานคะ
ห้าบาทค่ะ ซื้อของมาบักหลายแลกเงินห้าบาท ห้าบาทค่ะอีหลีค่ะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่ห้าบาทนะครับในรถคันบักงามนะ
ไปบ่ถึงอาทิตย์ค่ะได้รถมาใส่เลย
เอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
ห้าบาทดีๆนะ
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
NUMUBON CARCENTER ออกรถ ห้า บาท